มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์100ล้านกับทีมงานทนายรัชชานนท์ลงพื้นที่ครับผมรังวัดที่ดินในเนื้อที่ 9 ไร่ 1 งานครับตั้งอยู่ที่ตำบลสำโรงอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีครับเมื่อนี้ทีมงานเฮาครับดูพื้นทีมงานครับ คุณแม่ รังวัดที่ดินกี่ไร่ครับ9 ไร่
9 ไร่
9 ไร่นี่ใช้แน่นอนนี่
มีเอาหอนครบอกคะ
ครับผม
เอานครแล้วก็ทวรพรทิพย์แสงอาทิตย์ปานอมค่ะหาคนค่ะ
ครับ อ๋อในเนื้อที่9 ไร่นะตั้งอยู่ที่ตำบลครับผม
ค่ะค่ะ ตำบล
สำโรง อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีกำลังทำการชี้แนวเขตเนาะ
ค่ะ
นะครับผมอันนี้คือมีการรังวัดแนวเขตชัดเจนนะครับผมรังวัดแนวเขตชัดเจนเดี๋ยวพาเบิ่งอสังหาครับนี่ นะครับตามแนวนี้เลยนะครับเพิ่นทำการรังวัด นะครับ พื้นที่อันนี้เป็นของไผครับ
อันนี้เป็นของปานอมค่ะ
ปะนอมเนาะปะนอมถาวร
ค่ะ ค่ะ
พรทิพย์นะวะธนบัตรแล้วก็ด้านหลังเป็นของนครใช่ไหม
ค่ะ นครค่ะ
มื้อนี้ครับผมเฮานัดที่เจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินนะครับครับคุณแม่พลทิพย์มาทำการพร้อมกับทีมงานเพิ่นครับปุ่นโอ้ยสุดยอดนะครับผมรังวัดที่ดินพิพาทนะครับ วันนี้วันที่ 8 กันยายน 2565 ครับผมเดี๋ยวครับกินข้าวปลาน้ำกันเพิ่นว่าโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ